สลับบรรยากาศเมื่อวานนี้เนื่องจากเกิดกรณีที่รอฟังเรื่องคุณทักษิณ ใช้เวลา ไม่ได้ฟังเรื่องนี้อยากจะให้ฟังผมไม่อยากจะให้ข้ามไป
น้องเบลล่า
เบลล่า
ค่ะ
ไปงานคมชัดลึกอวอร์ด
ค่ะ
อากรุณาเปลี่ยนข้อความเป็นเบลล่าทรงคุณค่า เพราะเราจะพูดถึงเรื่องนี้ ท่านผู้ชม อ่ะไหน
คือน้องอ่ะพูด speech ซึ่งน้องบอกว่าขอพูด speech ยาวหน่อย เพราะว่าอยากจะให้
อันนี้พูดเรื่องคนไม่ได้พูดเรื่องความ เบลล่าทรงคุณค่าอ่า
อ่าอันนั้นนะพูดเรื่องความไม่ใช่เรื่องคน แต่หนนี้จะพูดเรื่องคน
ถูกต้อง
ไม่ใช่เรื่องความ
ถูกต้องเบลล่าทรงคุณค่าหัวข้อ
ค่ะ คือน้องเบลล่าไปรับรางวัล แล้วน้องก็บอกว่าอยากจะเล่าเรื่องราวชีวิตยาวหน่อย เล่าเส้นทางบันเทิงของตัวเองอะค่ะซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าวันนี้เป็นเบลล่ารานี
อืม
แต่จริงๆมันไม่ได้สวยหรู แล้วเธอก็เปรียบเทียบตัวเองเป็นม้าแข่งที่ไม่ใช่ตัวเต็ง คือที่ผ่านมาต้องลุ้นทุกสนามเลยค่ะ ว่าจะได้ลงแข่งหรือเปล่า สนามนี้เราจะได้แสดงฝีมือให้คนเห็นไหม
แล้วที่ผ่านมา คือผมเนี่ยเนื่องจากทำรายการที่ช่องสามมานาน จำได้ เบลล่ามาตั้งแต่ มาเจอเรานะออกรายการเล่นละครที่เป็นละครที่ไม่ใช่ละครเต็งอ่ะ
ค่ะ
แล้วได้รู้ว่าเริ่มแรกเนี่ยเป็นนางร้ายด้วยนะ
ใช่
แล้วถึงเริ่มเป็นนางเอก
ค่ะ
แล้วก็
เป็นนางรองก่อนแล้วก็เป็นนางเอก
นางรอง จำได้เลยเรื่องอะไรที่น่ารักน่ารักเรื่องหนึ่งอ่ะน้องไบรท์
ที่เหมือนกับรถชน คุณผู้ชมช่วยนึกชื่อเรื่องหน่อย
เออน่ารักมาก
รถชนแล้ววิญญาณหลุดออกไปอะค่ะแล้วก็มีเด็กๆด้วย
อืม
น้องเคยมาหนนั้นน่ะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอน้องเบลล่า
ใช่ไหม
ค่ะ
พี่ยังบอก
อืม
เก่งนะคนนี้นะ
ค่ะ
เออแต่กว่าจะฝ่าฟันแล้วมาเจอ ละครเปลี่ยนชีวิตของเบลล่าปฏิเสธไม่ได้หรอก
บุพเพสันนิวาส
อ่ะไปฟังบางช่วงบางตอนดูเพราะสิ่งที่เบลล่าพูดในวันนั้นเนี่ยบอกเลย ที่ผ่านมามันเป็นทั้งขวิดหวัง
พยายาม มีคำดูถูกมี
มีคำดูถูกมีคำวิจารณ์
มีการอดทนรอมานานถึง สิบสี่ ปี
เออแล้วก็บอกอย่าให้คนอื่นมาบอกว่าเราทำไม่ได้ อย่าเอาคำดูถูกหรือกลั่นแกล้งมาบั่นทอนจิตใจ แต่ ต้องใช้คำเหล่านั้นมาเป็นพลังในการขับเคลื่อน
วันนี้เป็นเกียรติกับชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งมากๆจริงๆค่ะ เบลขออนุญาตเล่าถึงชีวิตของเบลนิดนึงแล้วกันนะคะ อาจจะยาวนิดนึงแต่จะพยายามกระชับค่ะ ก็ ชีวิตในวงการของเบลนะคะ มันไม่ได้มาแบบสวยหรูหรือว่าโรยมาด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ถ้าเปรียบเป็นม้าแข่งเบลก็เหมือนเบลไม่ใช่ตัวเต็งเลยอะค่ะ เบลต้องลุ้นทุกสนามว่าแบบเบลจะได้ลงแข่งหรือเปล่า สนามนี้เราจะได้แสดงฝีมือให้คนเห็นไหม คือมันเป็นแบบนั้นมาตั้งตอนเริ่มต้นนะคะ คือเบลไม่ใช่เบลที่ทุกคนเห็นว่ามีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รักอย่างที่ทุกคนเห็นกันทุกวันนี้ ตอนแรกที่เบลเข้าช่องมาเบลเป็นเด็กฝึก เบลต้องนั่งรถตู้จากธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ เข้ามาที่ช่องสามพระรามสี่ เป็นเวลาหลายวันต่อสัปดาห์ค่ะ เพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็รอโอกาสนะคะ จนได้ละครเรื่องแรกค่ะ เบลไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเป็นนางเอก แต่ว่าเบลเป็นนางร้ายค่ะ ในเรื่องรอยมารนะคะ ตั้งแต่ปี ห้าสี่ และหลังจากนั้นก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นนางรองละครเย็นนะคะ เรื่องตะวันยอดรักค่ะ จนเบลได้ ขึ้นมาเป็นนางเอกนะคะ ละครหลังข่าวเรื่องแรกก็คือเรื่องพรพรหมอลเวงนะคะ ของพี่ตู่ปิยวดี แล้วก็สุภาพบุรุษจุฑาเทพคุณชายพุทธิพัฒน์เรื่องนี้ของพี่แหม่ม เบลก็ cast อยู่เป็นปีเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้บทกรองแก้วค่ะ จนมาเพลิงบุญค่ะ ก็เป็นละครดราม่าเข้มข้นนะคะ ซึ่งปีนั้นก็เรื่องนี้ได้เรตติ้งอันดับหนึ่งของช่องสาม เรื่องนี้ถ่ายพร้อมกับบุพเพสันนิวาสค่ะ ของพี่หน่องนะคะ ซึ่งได้มา on ปี หกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของเบลเลยที่เบลได้มาเป็นอเจ้าของทุกคนนะคะ ที่เบลเท้าความมาทั้งหมดนะคะ สิ่งที่เบลอยากจะบอกทุกคนคืออาชีพของเบลอะ ไม่ได้แตกต่างจากอาชีพของทุกคนเลยค่ะ มันไม่ได้มีแต่ความสวยงามนะคะ มันมีทั้งความผิดหวัง ความพยายาม มีการฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ มีคำดูถูก มีคำวิจารณ์ มีการอดทนรอ ซึ่งตั้งแต่วันแรกที่เบลได้เป็นเด็กฝึกช่องสามจนบุพเพสันนิวาส on air เบลใช้เวลา แปด ปี แล้วจากตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเป็นอาชีพนักแสดงนะคะ เบลใช้เวลาจนถึงวันนี้ที่มาเป็นเบลล่าคนนี้ทั้งหมด สิบสี่ ปีค่ะ เบลไม่ต่างจากทุกคนเลยค่ะทุกคน คนเราไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ก้าวแรกนะคะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะสำเร็จที่ความพยายามครั้งที่ร้อยด้วยซ้ำ บางครั้งความพยายามก็ไม่พอก็ต้องมีโชคด้วยค่ะ แต่เบลเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจ ถ้าเรามุ่งมั่น และเราพร้อมอยู่เสมอค่ะ จุดเปลี่ยนที่เข้ามาในชีวิตเรา เราจะพร้อมคว้ามันทันทีค่ะ อย่าให้คนอื่นมาบอกว่าเราทำไม่ได้ อย่าเอาคำดูถูกหรือว่าการกลั่นแกล้งมาบั่นทอนจิตใจของเราค่ะ แต่ว่าคุณจงใช้พลังนั้นในการขับเคลื่อนตัวคุณ แล้วถ้าวันไหนที่เราได้ลงสนามนะคะ จงวิ่งให้สุดกำลังเลยค่ะ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครค่ะ แต่ว่าเราแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ในสิ่งที่ไม่มีคนมองเห็น ความตั้งใจนั้นมันจะส่องแสงออกมา แล้วมันก็จะเป็นวันของคุณค่ะ เบลขอขอบคุณนะคะ เบลขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่าน ผู้จัดทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้มาตัวนี้ได้ลงสนามแข่ง ได้โชว์ฝีมือความสามารถให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันหล่อหลอมให้เบลกลายเป็นเบลล่ารานีแคมเปญในวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ
อ้าวนั่นเห็นไหม ท่านผู้ชม ผมถึงบอกต้องเอามาเก็บตกกันสักนิดหน่อย เอ๊ะมีเรื่องแฟนนะ ให้สัมภาษณ์อ่ะอุ้ยพูดว่าแฟนได้ไหม อ่าพี่ดูเวลาพูดถึงข่าวบันเทิงดูดัดจริตไปนิดนึงไหม
ไม่เสี่ยงไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะเล่า
คือเจอกันบนเครื่องบินนะจะบอกให้นะ
โดยที่ใส่หน้ากากอนามัยกันทั้งสองคนไม่รู้
เราไม่รู้
ว่านี่คือใครนี่คือใคร
แล้ว
คุยกันเป็นภาษาอังกฤษ
เพื่อนสนิท เพื่อนสนิท น้อยคนมากที่จะมีฐานะขนาดนี้
หมายถึงยังไงนะคะ อ๋อเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้
ตระกูลตระกูล
เจรวนนท์ค่ะ
อ่าไหนฟังสิ
เบลได้รู้จักกับคุณวิวอะไรอย่างนี้ทุกคนก็เลย
มันเป็นดั่งพรหมลิขิตจริงๆ
ทุกคนก็เลยเหมือนแบบเออสนใจแต่ก็อย่างที่บอกค่ะเบลก็ เบลก็ใช้ชีวิตอย่างปกติไปไหนมาไหนก็ไม่ได้แบบจะปิดบังหรือว่าอะไรค่ะเพียงแต่ว่าที่ยังไม่ได้ออกมาบอกก็เพราะว่าด้วยสายงานของคุณวิวเป็นเรื่องของธุรกิจใช่ป่ะคะแล้วเขาไม่ได้อยู่ในวงการเดียวกันกับเราอ่ะเบลก็ไม่อยากให้แบบการงานของเบลไปรบกวน ชีวิตของเขาหรือว่าครอบครัวเขาด้วยค่ะก็ก็ได้รู้จักกันโดยบังเอิญจริงๆล่ะค่ะค่ะก็ได้ได้คุยกันเพราะว่าเครื่องบิน delay ค่ะซึ่งตอนแรกก็ความจริงทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเป็นคนไทยค่ะเพราะว่าเวลาเดินทางเบลก็ใส่แมสอยู่แล้วก็คุยกันภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ไม่รู้ว่าคุณวิวเป็นใครทำอาชีพอะไร คุณวิวก็ไม่รู้ว่าเบลทำอาชีพอะไรก็เรื่องราวประมาณนี้เล่าแค่นี้ก่อน <laughs> เบลก็เข้าใจแบบเบลใส่แมสเวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยแบบ
แต่ว่ามันพรหมลิขิตบนเครื่องบินจริงๆใช่ไหมคะ
รู้ คือเอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะแบบลงรายละเอียดขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันมีประเด็นที่มันคลาดเคลื่อนออกไปเบลก็เลยเล่าประมาณนี้ละกันค่ะเหตุการณ์ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกแรง
อ่ะแล้วรู้สึกไง หลาย
support แรงสนับสนุนค่ะก็คิดว่า <laughs> หวังว่าค่ะ
ที่เบลทำบุญวันนั้นนะที่บุญใหญ่ได้เห็นจริงว่าครอบครัว คุณคุณวิวเขามาร่วมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็มีการเหมือนชักชวนกันตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วค่ะว่าเบลจะมีงานบุญค่ะก็ได้ชวนทางคุณแม่ไปด้วยค่ะ
ได้ได้เจอคุณแม่ครั้งแรกหรือเปล่า
ลง detail เยอะมากลง detail เยอะมาก
เพราะหลายคนมองว่าเจอวันนั้นหลายคนมองว่าหล่อเกินปก
อ๋
เออ
อ๋อ
อ
ก็คือหล่อเกินจริงเรา
ค่ะ
ตัวจริงจอสะลึงจึ้ง
รู้สึกยังไงคำนี้งานดี
เออขอบคุณแทนคุณวิวแล้วกันค่ะ
เขารู้เขารู้
ค่ะ
จริง
feedback ไหมคะ
ว่าหลายคน
ทราบค่ะทราบค่ะ
ๆจุดไหนอะเบลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเปิดใจกับคนนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพอจะบอกได้ไหม
โอ้โห
โอ
อ่าจ้ริงๆตอนนี้มันก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ใช้คำว่าอะไรดี เป็นช่วงที่
เริ่มเริ่มเรียนรู้กัน
เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนนอกจากนั้นก็มันเป็นเรื่องของระยะเวลาแล้วก็เหตุผลด้วยก็ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ละกันแค่นี้ก็น่าจะชัดเจนพอแล้วค่ะ
แต่ดูสดใสนะแววตา
ดูพองโต
รอยยิ้ม
ขอบคุณค่ะ เอาเป็นว่าก็เบลก็มีความสุข มากกว่าเดิมแล้วกันค่ะแค่นี้ละกัน
เบลตกใจไหมว่ามันเป็นวาระแห่งชาติเลยนะการที่แม่นาย
แม่นายมีความรัก
แม่นายจะเออแม่นายจะใจฟูขนาดนี้
<laughs> ก็ขอบคุณแล้วก็รอลุ้นรอดูกันไปแล้วกันค่ะ
คนแซวแม่นายกับพี่หมื่นชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย
หมื่นชีวิตจริง
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ
หมื่นหมื่นล้าน
หมื่นล้าน
ก็เข้าใจตั้งฉายา <laughs> ค่ะ
เพื่อจะเป็นสีสันของข่าวสารแต่จริงๆไม่ใช่สีสัน ชัดเจนนะ ยังเรียกคุณอีกเหรอ ไม่มั้ง ใช่ไหม
เวลาพูดกันเองสองคนใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อ
ต้องเรียกอะไรพี่ตัวเอง
เออ
เตง
ต้องถามน้องค่ะ
เบล พี่อยากรู้อยู่นะ ฮะ อ่ะ สลับอารมณ์กลับมา